ดูเหมือนว่าพลังงานหน้าไพ่ในวันนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะ คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าตอนนี้มีใครบางคนนะคะ อยากจะเจอคุณ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณให้ไปได้มากกว่านี้ คุณและเขาเป็นรักต่างวัยนะคะ เป็นความรักต่างวัย เป็นความรักที่แตกต่าง แต่รู้สึกว่ามันอบอุ่นแล้วก็เข้ากันได้ดี นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ แต่คุณเองนะคะยังไม่มั่นใจยังลังเลอยู่เนาะ ว่าเขาน่ะจริงใจกับคุณหรือเปล่า เพราะว่าหน้าไพ่นะคะบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นการพบปะกัน เพราะงานหรือเพราะสังคมหรือเป็น connection เพื่อเรื่องธุรกิจเพื่องานนะคะ หรือเพื่อพบปะพูดคุยกันแบบที่ไม่ได้เป็นทางการนะคะ เป็นลักษณะที่ว่าเหมือนเหมือนแค่รู้จักกันน่ะ แล้วก็คุยกันผิวเผิน คือยังมันมันยังไม่สนิทนะคะ ยังไม่ได้รู้ทำความรู้จักกันแบบเป็นทางการ เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยเจอกันแบบไม่เป็นทางการนั่นเองนะคะ คุณเองรู้สึกดีกับเขานะคะ เขาเองก็รู้สึกดีกับคุณ เนาะ อ่า เขามองว่าในช่วงเวลานี้ถึงแม้ว่าตัวเขานะคะจะมีภารกิจมีงานมากมายที่ต้องทำ ต้องจัดการในแต่ละวัน เขาเองก็รู้สึกว่าคุณก็เป็นเหมือนกันกับเขาที่แทบจะไม่มีเวลาว่างนะคะ คือคุณน่ะ เขามองว่าคุณน่ะเข้าถึงยาก ถ้าไม่ใช่เรื่องงานนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องของการเข้าสังคม คุณจะค่อนข้าง private มากๆ คุณค่อนข้างเก็บตัวนะคะ เข้าถึงยาก มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ เป็นพวก introvert คือเขามองว่าคุณน่ะ ถ้าไม่ใช่เรื่องงาน ถ้าไม่ใช่เรื่องของการเข้าสังคม การสังสรรค์นะคะ การ เอ่อ meeting นะคะ หรือการปาร์ตี้ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย คุณเนี่ยแทบจะไม่โผล่หัวหรือโผล่หน้าออกมาให้ใครเห็นเลยนะคะ อันนี้ตรงใช่ไหมคะ เม้นกันเข้ามาเมาส์มอยได้นะ ถ้าเกิดว่า energy ตรงใช่นะคะ อืม ถ้า energy ตรงใช่นะคะ พลังงานคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ กดเซฟนะคะ กดหัวใจน้อมรับพลังงานกันเลย หรือกดแชร์ก็ได้นะคะ คือมันเป็นพลังงานที่ที่ดีนะ แล้วเขาก็มองคุณในแง่ดี เขาอะอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะ แล้วก็อยากเจอคุณอีก แต่มันเหมือนแบบตอนเนี้ย คือ energy ของของคุณน่ะนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเข้าถึงยากสักนิดนึงเนาะ คือถ้าไม่ใช่งานหรือการ meeting หรือการปาร์ตี้นะคะ หรือการสังสรรค์ใดๆก็ตามเนี่ย <laughs> เขาก็ไม่สามารถที่จะเจอคุณได้อะ <laughs> นะนะคะ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นรักต่างต่างวัยนะคะ ลูกดวงของอาจารย์แม่ลูกๆเนี่ยนะคะ อาจจะอายุน้อยกว่าเขา เขาอาจจะมากกว่าคุณ หรือเป็นเวอร์ไวซ่าสลับกันได้ เขาอาจจะน้อยกว่าคุณ คุณอาจจะมากกว่าเขาก็ได้นะคะ เป็นลักษณะต่าง ต่างสปีชีส์นะ ต่างเผ่าพันธุ์นะ อาจารย์แม่ต้องบอกก่อน คือ เป็น เหมือนเหมือนเขาอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือลูกครึ่งก็ได้ หรือต่างศาสนาก็ได้ นะคะ คือไม่ใช่คนไทยด้วยกันนั่นเองนะคะ เพราะว่าหน้าไพ่อาจารย์แม่ ชุดนี้ที่อาจารย์แม่ทำขึ้นมาเนี่ย มันเป็นไพ่สิงโตนะคะ กับเด็กผู้หญิง ซึ่งมันต่างเผ่าพันธุ์ มันมีความแตกต่าง แต่ว่ามันเข้ากันได้ดี มันลงตัว เป็นความแตกต่างที่สามารถยอมรับกันได้ แต่คุณเองอ่ะอาจจะไม่แน่ใจในตัวเขา เพราะว่า มันเป็น energy ของการที่แบบว่าก็แค่รู้จักกันผ่านผ่านในเรื่องของงาน ผ่านทางสังคม นะคะ รู้จักกันคุยกันได้ไม่มาก รู้จักกันผิวเผิน แต่ต่างฝ่ายต่างสะดุดตาต้องใจนะคะ เก็บมาคิดหรือ บางช่วงเวลานับจากตั้งแต่วันที่คุณได้เจอเขา คุณรู้สึกว่าคุณนึกถึงเขาหรือคิดถึงเขาขึ้นมาโดย โดยที่คุณเองก็ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมจะต้องคิดถึงเขาหรือนึกถึงเขา นะคะ อ่า เอาละ Energy เป็นประมาณนี้ ถ้าใช่ไปต่อกับอาจารย์แม่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ที่เขาเนี่ย เหมือนปรารถนาอยากที่จะให้มันขยับ ความสัมพันธ์ อยากจะทำความรู้จักมากขึ้น อยากจะ พบเจอคุณอีกนะคะ อยากจะ อยากจะสานสัมพันธ์ให้มันไปได้ไกลกว่านี้เนี่ย สิ่งที่เขาคิดกับคุณนะคะ มันจะสำเร็จไหม เขาจะทำได้หรือเปล่า เรามาดูกันนะคะทุกคนนะ มา random ดูไปพร้อมๆกันเลย คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ มีสองพลังงานนะ เออ เป็นคนรักเก่า แม่อ่านในพลังงานคนรักเก่าก่อน เพราะว่า energy คนรักเก่ามันขึ้นมาก่อน เอาตรงๆนะ คนรักเก่าอ่ะ คุณไม่พอใจเขานะคะ คุณไม่กลับไปแล้ว คุณ move on แล้วนะคะ แต่คนรักเก่าเนี่ยนะคะ อยากจะกลับเข้ามา แต่ความสัมพันธ์พลังงานนี้สำหรับคนรักเก่า no แล้วค่ะ ไม่สามารถ return กลับมาได้แล้วนะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าเป็นพลังงาน toxic หรือเป็นพลังงานที่มันไม่สามารถเข้ากันได้กับคุณนะคะ ก็ มันไม่สามารถไปต่อกันได้นะคะ อันนี้เป็นพลังงานที่หนึ่งคนรักเก่ามันเข้ามานะคะ ทีนี้มาขอดูชัดๆ ขอครูบาอาจารย์นะคะ ชี้แนะนะคะ เปิดพลังงานของคนคนนี้หน่อย คนที่คุณแบบเพิ่งจะแบบ connection กัน โอ้โห คนคนนี้นะคะ คนคนนี้หล่อมาก หน้าตาดี โปรไฟล์ดีมากๆ รสนิยมสูง อาจจะเป็นคนเด่นคนดังนะคะ อาจจะเป็น เอ่อ คนในแวดวงสังคมที่แบบว่า popular นะคะ อาจจะเป็น เอ่อ ศิลปิน เป็นดารา เป็นนักแสดง หรืออาจจะเป็นข้าราชการชั้นสูง หรืออาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ คนคนนี้หล่อ อัธยาศัยดีมากๆเลยนะคะ มีคนเข้าหา มีคนหมายปองเขาเยอะมากๆ อุ๊ย คนคนนี้มีโอกาสนะคะลูกๆ คนรักเก่าตัดไปได้เลยนะ คนรักเก่าเดี๋ยวแม่หยิบ หยิบไพ่ออกนะคะ อย่า อย่าเอา อย่าเอามาวางไว้ <laughs> คนรักเก่าไปไหนก็ไปไปไป <laughs> นะคะ เออ คนที่คุณเพิ่งจะทำความรู้จักหรือมี connection กันแบบผิวเผินเนี่ย อาจจะเจอกันในเรื่องธุรกิจการงาน อาจจะเจอพบปะกันสังสรรค์กันนะคะ อ่า เป็นกลุ่มที่แบบว่าผ่านเพื่อนผ่านฝูง หรือรู้จักกันนะคะ ผ่านสื่อโซเชียลสังคมต่างๆนะคะ แล้วคุณก็ไปพบปะเจอเขาไปพูดคุยกับเขาแบบผิวเผินเนี่ย คนคนนี้เนี่ยมันแปลกมาก energy คือมันมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอได้พูดคุยได้ขยับความสัมพันธ์นะคะลูกๆ เออ แม่ขอเปิดหนึ่งใบ อีกหนึ่งใบสรุปจบกับคนคนนี้ โอ้โห นะคะ เขา เขา เขาติดคุณนะ เอาตรง ถ้าได้เจอกันแล้วอะ เขาอยากเจอคุณ เขาอยากพาคุณไปดื่มไปเที่ยว เขาอยากอยู่ด้วยกัน ไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาแบบติดเพื่อนติดดื่มติดเที่ยวนะคะ แต่เขาจะติดคุณหนึบเลยนะ ถ้าได้พัฒนาความสัมพันธ์แล้วอะ ไปไหนมาไหนคือจะเป็น buddy เป็นปาท่องโก๋ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งแฟน เป็นทั้งแบบคนรัก เป็นทั้งแบบ เป็น everything ให้กันและกัน แล้วคนนี้จะรักคุณมากๆ คือแบบเขาจะไม่ให้คลาดสายตาเลยอะ เขาค่อนข้างที่จะติดคุณเลยนะ ติดหนึบด้วย ติดแจด้วยนะ ถ้าคุณกับเขาได้ลงเอยกันนะคะ มีเกณฑ์มากๆที่เขานะคะ อยากจะเจอคุณ อยากสังสรรค์ อยากพาคุณไปเที่ยวนะคะ อยากอยู่ด้วยกันนะคะ แบบเป็นคู่รัก เป็นคู่เดทนะคะ อยากพาคุณไปดื่มนะคะ อยากคุณไปพาคุณไปเจอเพื่อนๆ หรือคนที่เขาอยากจะแนะนำให้คุณรู้จัก คนคนนี้มีเกณฑ์สูงมากที่จะได้พัฒ- เอ่อ พัฒนาความสัมพันธ์ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันอีก พบปะกันอีกนะคะ อืม ทีนี้ก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วแหละว่าคุณจะทำยังไง คุณจะเอาตัวของคุณเนี่ยไปใกล้ชิดของ ไปใกล้ชิดตัวเขานะคะ มาก ได้มากแค่ไหน คุณสามารถนะคะที่ ที่ ที่จะปรับ ทัศนคติหรือปรับพลังงานของคุณเองเนี่ยให้ไปอยู่ใกล้ๆเขาได้หรือไม่ อันนี้ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณแล้วนะ แต่เขาต้องการแบบนี้นั่นเองนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์นะคะทุกคน ทักแอดมินทักบ้านเขียวเท่านั้นนะคะ แล้วจะได้ดูดวงกับอาจารย์เนาะ แล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ